ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของพระนักเผยแผ่ จาก ภาคอีสานต่อไป ท่านถามว่า กรมการศาสนาและกระทรวงศึกษาธิการใครเป็นผู้ควบคุมการทำงาน มหาเถรสมาคมกับกระทรวงศึกษาธิการกรมการศาสนา ไม่ทำงานร่วมกันหรือ คือข้อนี้ต้องมองย้อนประวัติศาสตร์ฮะมันมีอยู่สองตอน คือตอนต้นรัตนโกสินทร์จนตั้งแต่ปลายอยุธยามา ทางบ้านเมืองจะเข้าไปควบคุมดูแล พระศาสนา อยู่บางส่วน เวลามีปัญหาเกิดขึ้นแก่พระศาสนาคณะสงฆ์นั้น มันไม่มีอัตยาไม่มีอาญาไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปลงโทษคนในบางเรื่อง ทางบ้านเมืองก็จะเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนั้น บางเรื่องก็มีการจับสึก จะมีการลงโทษ ให้ตะพุ่นหญ้าช้าง การก็เป็นอย่างนี้มาตลอดมาจนถึงยุคที่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงบริหารคณะสงฆ์ โดยเฉพาะยิ่งคือคณะธรรมยุต เป็นเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ท่านเป็นพระองค์เจ้า เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สี่เป็นพระอนุชาของรัชกาลที่ห้ามันก็มีศักยภาพสูงมีพระบารมี มันก็ไม่เห็นด้วยที่จะเอาชาวบ้านมาปกครองพระ ขนาดสังฆการีลงโทษเฆี่ยนพระได้อย่างนี้มันไม่ได้ แต่ว่าท่านก็ทำอะไรไม่ได้มากท่านขอคณะธรรมยุตปกครองกันเอง ส่วนมหานิกายก็ไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวในตอนแรกเนี่ย ก็คงอยู่ในฝ่ายของธรรมการและฝ่ายของสังฆการีเหมือนเดิม ในสุดทางคณะสงฆ์เดิมที่จริงก็ไม่น่าจะเรียกมหานิกายแล้ว คือคณะสงฆ์หมู่ใหญ่มันเป็นคณะนะที่จริงไม่ใช่นิกายมันพูดกันเละเทะไปหมด มันเป็นพระในนิกายเถรวาทนั่นแหละแล้วก็มีอยู่สองคณะ ก็ในที่สุดก็ขอให้พระปกครองด้วย จะมาอยู่ในปกครองของ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าด้วย แต่ก็ส่งเสริมสนับสนุนสร้างลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระมหาเถระฝ่ายมหานิกายเยอะแยะหมดเลย แล้วในที่สุดมันก็ออกมาเป็นรูปพระราชบัญญัติรศหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อจะปกครองด้วยกันคือช่วยกันปกครอง เพราะพระธรรมยุทธ์ได้มีจำนวนนิดเดียวนะ พระมหานิกายมีเยอะเหลือเกิน คือลองสังเกตดูว่ามันหนึ่งต่อสิบคณะธรรมยุทธ์ที่หนึ่งต่อสิบหมายความว่าพระสิบรูปเนี่ยเป็นธรรมยุทธ์อยู่เพียงหนึ่งรูปเท่านั้นเอง เพราะเวลาขึ้นไปข้างบนจริงๆคือเต็มยอดทั้งประเทศเนี่ย มหานิกายก็มีสามแสนกว่าๆไปทำไป ธรรมยุทธ์ก็มีสามหมื่น จะหมื่นกว่านิดหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้น มันก็ออกมาเป็นพระราชบัญญัติมาเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบัน เพราะงานศาสนาจากจุดนั้นมันก็กลายเป็นงานศาสนาเป็นอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ พระมหากษัตริย์ก็ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภ์ แต่การบริหารก็เป็นเรื่องของสมเด็จพระสังฆราช และคำว่าสมเด็จพระสังฆราชที่เรียกว่าพระสกลมหาสังฆนายกจริงๆโดยอำนาจโดยหน้าที่โดยกรอบงานเนี่ยนะมันเริ่มจริงๆที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวิชาญวรสก่อนหน้านั้นมันจะมี เป็นเขตเขตนะ เป็นเขตเขตแต่ก็เรียกว่าสังฆราชนั่นแหละแต่ว่าที่จริงในการบริหารจริงๆมันเป็นเขตเขตไป ก็ ทำให้งานทางบ้านเมืองเนี่ย สถาบันพระมหากษัตริย์เองจะไม่ลงมาแทรกแซง เว้นไว้แต่มีการขอรักขา ในบางเรื่องซึ่งเกินกำลังของคณะสงฆ์ ก็จะขอรักขาบ้านเมืองให้เขาช่วยช่วยเหลือในประเด็นตรงนี้ เพราะจากจุดตรงนี้มันก็ทำให้การบริหารพระศาสนาพอมาเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการก็คือกระทรวงธรรมการเดิม แล้วก็มารับผิดชอบงานพระศาสนา การศึกษาการศาสนาศิลปวัฒนธรรมการศึกษานั้นทำหน้าที่ในทางบริหาร ศิลปะทำหน้าที่ในทางบริหารอนุรักษ์แล้วก็บริหาร เมื่อทำก็เหมือนกัน แต่ศาสนาไม่ใช่ทำหน้าที่ในฐานะอุปถัมภ์เชื่อมโยงกับพระราชอำนาจมาตั้งแต่ต้น ก็ถือว่าบริหารในพระปรมาภิไธย จึงไม่ใช่มีหน้าที่บริหารที่จริงมันมีหน้าที่ในการสนองงาน ประสานงานสนับสนุนงาน แล้วก็อาจจะเสนองาน ก็สรุปไปสี่สอนะ ก็ การก็เป็นอย่างนี้มาตลอด พอมาถึงพระราชบัญญัติศูนย์ห้าแก้ไขเพิ่มเติมสามห้ามันก็มีลักษณะอย่างนั้นว่ากรมการศาสนาเป็นสำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคม ไม่มีสิทธิ์ในการอภิปรายก็ลงมติอะไร เพียงแต่ว่าก็บันทึกรายงานการประชุมในฐานะเลขานุการที่ประชุม กำหนดระเบียบวาระการประชุม แล้วก็ประกาศคำสั่งระเบียบกฎ ของมหาเถรสมาคมคือหน้าที่ฝ่ายธุรการ สนับสนุนสนองประสานงานตลอดถึงเสนองานในฝ่ายธุรการ ไม่ใช่มีการบริหารพระศาสนา เพราะพระศาสนานั้น ถ้าเราดูที่บรมราชโองการ ประกาศสถาปนาตำแหน่งสังฆราชเนี่ย มันมีความชัดเจนว่า ในตรงนั้นเนี่ย พระพุทธศาสนาเป็นพุทธจักร คือเป็นอาณาจักร หนึ่งต่างหาก ที่ รับผิดชอบด้านพระศาสนา เพราะฉะนั้นพระบรมราชโองการจึงประกาศว่าขออาราธนาให้ทรงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์ อนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในสงฆ์มณฑลทั่วไปโดยสมควรแก่พระราชยศซึ่งได้พระราชทานนี้ เพราะการบริหารพระสงฆ์เนี่ยมันจึงเป็นหน้าที่ของพระล้วนๆแต่ก็มีบางครั้งนะฮะคือกรมการศาสนาก็จะพูดให้รัฐมนตรีที่มาดูแลกรมการศาสนา ก็หลงทางแล้วก็พูดกับกรมการศาสนามีงานหนักมากจะต้องดูแลพระพระภิกษุสามเณรถึง สามสี่ แสนรูปทั่วราชอาณาจักรอะไรพูดโม้ไปอย่างนั้นเองฮะไม่มีหน้าที่ดูแลอะไรอะฮะ เพราะว่าหน่วยย่อยที่สุดก็คือครูบาอาจารย์เขาดูแล เจ้าวาดเขาดูแล แล้วขึ้นไปเรื่อยเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นภาคเป็นหน แล้วก็มาตรงต่อสกลมหาสังฆปรินายก แต่ว่าที่มีข่าวคราวค่อนข้างจะหวือหวาอยู่ในระยะนี้มันก็เกิดจากความบกพร่องของเราเอง หมายความว่าองค์กรสงฆ์นั้นไม่ทัน กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น บางทีกว่าถั่วจะสุกงาไหม้กระทะเลยไหม้ไปด้วย ชาวบ้านก็มองเห็นค่อนข้างจะตามกระแสนะถ้าเราลองสังเกตดูให้ดีเนี่ย ค่อนข้างจะตามกระแสคือว่า มันไม่ได้วิเคราะห์ตรวจสอบแยกแยะประเด็นของปัญหาออกไปให้ชัดเจน แล้วก็เป็นเรื่องของปัจเจกชนด้วย มันไม่ใช่เรื่ององค์กรสงฆ์ล้วนๆแต่เป็นเรื่องปัจเจกชน วัดทั้งหลายยังอยู่โดยปกติสุขไม่ได้มีปัญหาอะไรอะนะ พระก็ยังอยู่แบบดั้งเดิม เพราะว่ามันต้องยึดถือพระธรรมวินัยเป็นหลักพระนี่ชาวบ้านออกกฎหมายก็ออกมาเถอะ แต่ว่าท่านเองต้องยึดหลักของพระธรรมวินัยเพราะความเป็นพระของท่านมาจากพระธรรมวินัย มันไม่ใช่มาจากกฎหมาย แต่ในขณะเดียวกันก็กฎหมายรับรองสถานภาพของความเป็นพระ ตรงใดที่เขายกเขายกเว้นไว้ไม่ต้องประพฤติปฏิบัติก็ไม่ต้องประพฤติปฏิบัติแต่ว่าเราก็คือราษฎร เพราะถ้ากฎหมายไม่ยกเว้นไว้เนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นในฐานะของราษฎร แต่ว่าธรรมะกับศีลนี่มันเหนือกว่าเหนือกว่ากฎหมาย เพราะเมื่อเราอยู่ในยิ่งอยู่ในธรรมะแล้วก็จบเลยแม้แต่ศีลก็ไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะมันจะเป็นศีลไปเองโดยอัตโนมัติ แล้วกฎหมายนี่มันหยาบกว่าศีล เพราะเมื่อเราอยู่ในศีลได้เนี่ยมันก็กฎหมายบัญญัติว่าอย่างไงไม่ต้องไปรู้ก็ได้มันจะถูกกฎหมายมันเอง นั่นคือโดยธรรมชาติว่า กระบวนการทั้งหลายเป็นกระบวนการของธรรมะ ทีนี้ถ้าธรรมะเข้าถึงใจได้เนี่ยนะมันการเคลื่อนไหวมันเป็นวิถีของธรรม พอเป็นวิถีของธรรมกฎหมายก็ มันขัดแย้งกับธรรมะไม่ได้ ศีลเองก็ขัดแย้งกับธรรมะไม่ได้ทีนี้เมื่อเราอยู่ด้วยธรรมะเนี่ย เราก็ไม่ผิดทั้งศีลทั้งกฎหมาย พระก็จะให้ความสำคัญแก่พระธรรมวินัย แต่ว่ากรณีเหล่านี้ที่มีการข่าวมีอะไรต่ออะไรออกมาแล้วก็พูดกันเรื่อยเจื่อยไปมากมายไกลกองเนี่ย ที่จริงมันเป็นเรื่องที่ กระแสนั้นอย่างหนึ่งแล้วองค์กรสงฆ์เองก็อ่อนแอ ในการแก้ปัญหาต่างๆ แล้วก็เรื่องมันมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดมันมันเป็นรูปโครงสร้างอะไรชอบกลนะฮะ โครงสร้างต่างๆที่ท่านวางไว้มันเหมือนกับมีกระทรวงเดียว มันเหมือนกับมีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเดียว เพราะว่าเป็นพระราชบัญญัติที่ออกมาในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ลองสังเกตนะกระทรวงเดียว คือหมายความว่าสมภารก็เหมือนกับเจ้าบ้าน แล้วก็ต่อไปก็มีเจ้าคณะตำบลก็เหมือนกับกำนันเจ้าคณะอำเภอเหมือนกับนายอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเหมือนกับเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาคเมื่อก่อนก็เหมือนกับผู้ตรวจการภาค แต่เทียบสมัยนั้นถือว่า เป็นมณฑลนะฮะเจ้าคณะมณฑลทั้งหลาย แล้วก็เจ้าคณะหน มันก็คือ เป็นเป็นอะไรล่ะถ้าเทียบกับชาวบ้านนะฮะถ้าเทียบกับชาวบ้านก็หมายความว่า เป็นอะไรรองปลัดกระทรวงในแต่ละฝ่ายนะรับผิดชอบในแต่ละสายแต่ละสายแต่ละฝ่ายกันไป ทำให้มันเกิดสุญญากาศในหลายๆเรื่อง สุญญากาศทางการศึกษาปัญหาใหญ่เลย เพราะการศึกษานั้นจะกลายเป็นงานระดับรองซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาของการศึกษา และตอนบวชเองอุปัชฌาย์ก็บอกนะ ก็ศึกษาในศีลสมาธิปัญญา แต่เนื่องจาก องค์กรสังคมในปัจจุบันมันเกิดให้ความสำคัญแก่การบริหารกับการ ก่อสร้าง แม้แต่สมณศักดิ์นะไปดูแบบฟอร์มที่ขอสมณศักดิ์กัน มันจะถามถึงอาคารสถานที่ศาสนสถานที่ก่อสร้าง ราคาเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรต่ออะไรเนี่ยคือไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ แล้วพระเองก็งงกันว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไรกันนะ งานก่อสร้างศาสนสถานเป็นเรื่องของชาวบ้านนะ ไม่ใช่เรื่องของพระ และการปกครองปกครองในลักษณะอย่างนั้นมันก็แบบพระเจ้าขุนมูลนายไม่ใช่แบบของพระ สังคมพระเป็นสังคมของความอบอุ่นอุปชายะเหมือนกับพ่ออาจารย์เนี่ยเหมือนกับพ่อสัทธิวริกอันเตวาสิกก็เหมือนกับลูก เป็นครอบครัวนะฮะอยู่กันในลักษณะครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ เพราะงั้นสมเด็จพระสังฆราชท่านจึงเรียกว่าสังฆบิดร เป็นพระบิดาของสงฆ์ทั่วราชอาณาจักร พระพุทธเจ้าก็มีลักษณะอย่างนั้น คือมีลักษณะเหมือนกับสังฆบิดร แล้วเวลาบางครั้งทรงเรียกพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์ที่เป็นพระยาบุคคลนะทรงจะทรงใช้คำพระนามเอ่อ จะทรงใช้คำว่าสารีบุตรลูกเราลูกโมคคัลลานะลูกเราอานนท์ลูกเราเนี่ยจะใช้คำว่าอย่างนั้น เพราะสังคมแบบนี้มันก็กลายเป็นเรื่องของเจ้าขุนมูลนายไป เลยก็ชักจะมีปัญหา กระทรวงศึกษาธิการเองก็ บางทีก็ล้ำเส้นมาพอสมควรนะนะครับ แต่ว่ามันเป็นการกระทำหน้าที่ตามกฎหมายของเขาเพราะกฎหมายเนี่ยจะต้องมีรัฐมนตรีรักษาการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติเหล่านั้น พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ใช้ในปัจจุบันและแก้ไขตอนสามสิบห้าเนี่ยท่านกำหนดเอาไว้ว่า ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ เพราะในกรณีที่เป็นข้อกฎหมาย แต่ว่าเกิดมีการปฏิบัติไม่เป็นไปตามตามพระราชบัญญัติที่กำหนดเอาไว้ รัฐมนตรีเขาก็มีสิทธิ์เข้ามาแทรกแซง แต่แทรกแซงในประเด็นของข้อกฎหมายไม่ใช่แทรกแซงในประเด็นของข้อวินัย ข้อวินัยก็เป็นเรื่องของพระธรรมวินัยไป คณะสงฆ์ก็คงต้องรับผิดชอบเหมือนเดิมแต่ในประเด็นของข้อกฎหมายนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงตาม พระราชบัญญัติในฐานะที่เราเป็นราษฎร ซึ่ง พระจะต้องยอมรับใน กฎเกณฑ์ของบ้านเมือง ในฐานะของราษฎรนะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใน ในฐานะที่เราอยู่ในบ้านในเมืองนี้เราจะเป็นอะไรก็ตามต้องรับ ประพฤติปฏิบัติตามหลักกฎหมายที่ท่านกำหนดบัญญัติเอาไว้ ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี